ดีจ้า มาเจอกับแอมยามแลงเนาะจ้ะของเยอรมันเนาะมื้อนี้แอมจะพามาเก็บยอดฟักทองจากกับ กับลูกฟักทองอ่อนๆ เก็บอยู่สวนเจ้าของเด้นี่งามบ่
อืม
เอาไปลวกจ้ะนี่ มันเด้อแอมจะเก็บยอด เก็บ เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะนี่ลูกเล็ก จะพามาเบิ่งจ้ะอุ้ยตอน ยอดกำลัง ยอดกำลังงามจ้ะนี่นี่อุ้ยงามเนาะพี่จิน
อืม
ตัดเอาอย่างนี้โลด
อืม ตัดหนวดมันออกไง
นี่งามคักจ้ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน ใบมัน เลือกเอาแต่ยอดอวบๆโอ้งาม
ปลูกปลูกปลูกไว้แตะโดนไปจ้า
เอ่อปลูกได้ประมาณหกเดือนหกเดือนบ่ได้กินเลย <laughs> สวนใกล้บ้าน
สวนอยู่ใกล้บ้านบ่ แต่ว่าผู้อื่น ผู้อื่นปลูกบ่
เออคุณปู่ คุณปู่ปลูกไว้ อันนี้เพิ่นมาเพิ่นมาเอาออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอาออกขายแล้ว อันนี้เศษมันเนาะจ้ะเราสามารถมาเก็บกินได้ นี่ เสียดายแหมจั่งซี้แหมจ้ะ เพิ่นก็บ่เอาแล้วแหมนี่แหม เอาไป เอาไปเฮ็ดอ่อมเนาะ เอาไปเฮ็ดแกง เนี่ยจ้ะนี่ถ่ายไปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำแหน่มันจะ มันเป็นเศษๆไปแล้ว อันลูกดกๆอยู่ทางพู้น เราก็บ่ไปเก็บเนาะจ้ะเราก็เก็บตรงทางอุ้ยเสียดายยอดนี้ว่ะเนี่ยมันเหี่ยว เขาเพิ่งมาเอาไปเมื่อเช้านี้เองรถอะ ยอดนี้เอาไหม
เอา
เอานี่ไง ย่างไก่ไปไกลมากคือกินขี้ตีนดีกว่า <laughs> นี่ ดู ดูลูกอ่อนไหมเอาเนาะพี่จินเนาะ
เออ
เพราะว่าอย่างว่าติเนี่ยแม่เอาเป็น กินกับน้ำพริกแหมลวกกินกับน้ำพริกกัดกัดกัดรสเหมือนกับเอ่อ เหมือนกับฟักอ่อนนะ เอ็มบ้านเนาะกินกับน้ำพริก งามอยู่เด้ อืม
อืม
อากาศก็เต็มใจ
นี่
อืมแกงกับเนาะแกงใส่หน่อไม้ดอกมันก็มีอยู่เด้จ้ะ เออมัน เออขนมันปักเฮาอีหลีว่ะเนาะ
ถ้าเจอขนที่แข็งอ่ะ
อืม มันก็อยากได้ลูกเล็กๆจังซี่แหล้วลูกลูกลูกแก่ๆก็อยากได้ลูกเล็กๆก็อยากแต่ว่าเฮาเฮาเฮาเต็มถุงนี้เฮาก็เอาถุงคืนเนาะเอื้อยเนาะ
เออ
กินดู
นี่เด้เขียวๆคือบ่เอา
นี่ไง
นั่นแหม
บ่มันยอดน้อยมันต้องไปไกลๆ
นี่แหม
อ๋อเหรอ
อันนั้นยังแฮ่งน้อยตั่ว
อ๋อเอาเอาน้อยๆตัวอ่อนๆเลย
เออค่าถือกล้องเลยบ่ได้เก็บ
เออนี่เนาะ
อืม
นี่จริงๆอ่ะโอ้ยยอดนี้นี่นี่นี่ยอดนี้แบบดีเนาะมีมีมีลูกมันอยู่มีหน่วยมันน้ำอ่ะเนี่ยโอ้เสียดายว่ะเนี่ยถ้าเราไม่เอานะ
มันกินได้เหรออันนั้นน่ะ
นี่ไง
กินดอกมันเหรอ
หัวมันนี่ดิ
อืม
<laughs> อยู่เมืองนอกถามว่ากินได้ไหมกินได้เบิร์ด <laughs> เอ๊ยอดตัวนี้มันเหมือนจะใหญ่ว่ะพี่จินเห็นเครือมันแล้วเพราะว่าเขามาเอาตรงตรงมันสุดๆเนาะพี่จินเนาะ
อืม
ดูโอ้ยสร้างว่าเป็นบักโม้เนี่ยเนาะ <laughs> เนาะนี่ไงเอองามงามไหม
แอม ไม่ลูกข้างล่างเห็นไหม
อ๋อนี่ไงเออเออเพิ่งเห็นด้วยนี่อืมงามค่ะนี่ไหมได้ทั้งหยอกได้ทั้งดอกตัดตัดเอาเฉพาะที่กินได้ล้วนๆนี่มันเหมือนมะเขือพวงบ้านเราเนาะเนี่ยพี่จินมาดูนี่นี่เหมือนมะเขือพวงไหมพี่จิน
ใช่ไหม
เจ้าเบิ้งเบิ้งเด้อจ้านี่อันจะเอาให้เบิ้งเหมือนมะเขือพวงเนาะ
เออ
กินได้บ่วะพุ่นแล้ว <laughs>
มันมันมีอยู่ที่พี่เก๋พูดเคยพูดว่ามะเขือพวงอยู่ข้างทาง
เนี่ยมะเหมือนมะเขือพวงเนาะ
อืมต้องถามพี่เก๋ว่ะ
นี่จ้ะเหมือนคักเนาะพี่จิน
แกะข้างในดูนะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเอาเออเม็ดเหมือนเลยอ่ะแม่นบ่น้อบัดนี้ตาย <laughs> หาแนวตายเบิ่งเด้อจ้ะน่ะเม็ดเหมือนมะเขือพวงเลย
เออ ดมดูสิอ่ะพี่ดม
เออแต่มันก็เหมือนอยู่นะอ่ะคือไหมนิดหนึ่งเนาะคืออยู่เนาะ
คืออยู่แต่ไม่มั่นใจ
ว่าไปกินดีกว่าแต่ว่ามันก็คือแหละเราเห็นผักอะไรเราก็เหมือนจินตนาการว่าเหมือนก็คือจังมันเขาเจ้าไปเฮ็ดงานเกาหลีเนาะจ้ะเฮ็ดงานเกาหลีเขาเจ้าก็หาเก็บผักเศษผักจั่งซี้ล่ะยามยามเขาเจ้าปลูกไว้เฮาหากินอันนี้มันแก่ไปไหมแอมตัดออกอีกไหมตัดออกดีกว่าเนาะเปลืองพื้นที่เอาไปแบบที่มันกินได้เลยอ่ะนี่อุ๊ยเสียดายว่ะลูกขอจ้ะ
อืม ทิมหลักฐานไว้พร้อม
<laughs>
มีการเลาะ
นี่แหละ เนี่ยถ้าเราไม่มาเก็บอีกวันสองวันเขาก็จะมาไถถิ่มเบิดเลยเนี่ย แบบนี้มันก็พอกระเทือนแต่ว่ามันก็ทำอ่อมได้ เอ้า เจออีกเจออีกนิดนึงเขาก็จะได้แต่น อันนี้ยอดมันไม่งามไม่เอา เราต้องหา
พี่ตีแอมยอดมันกินได้อย่างนี้ตีแอม
จ้าแมนเด็ดเอาโลด
แต่มันมีเป็นดอกไงกลัวว่าหมากเขามันจะออกไง
พี่เขาเอาทิ้งแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเอาพรุ่งนี้น่ะ
ถ้าเท่าสีออกเขากับเดี๋ยวพี่ไปดูตรงไอ้ที่ว่าเขาโหลดออกแล้วยอดมันอยู่ไหมนะ
ไปเอา เออไปแอมก็จะเดินไปด้วย จ้าแอมพามาเบิ่งบักอือเนาะจ้าเนาะ นี่แม่บักอือ เพิ่นมาเก็บ บักอือน้อยแม่จ้ะ นี่เต็มเลย แต่ว่าตรงนี้เพิ่นมาเก็บไปแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าแอมมาเบิ่งพามาเบิ่งซื่อๆเนาะบางทางมันยังเขียว โซนด้านพุ่นเพิ่นยังบ่ทันได้มาเก็บจ้ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปเบิ่ง แม่นเบิดจ้ะนี่มื้อนี้แอม พาเพื่อนร่วมงานมาเนาะมันอยู่ใกล้ๆบ้านแอมเนี่ยจ้ะเพิ่น มาไถออกแล้วแล้ว ลูกเศษมันก็เหลือ ถ้าเพิ่นไถออกแล้วลูกเศษมันเหลือสิเราก็สามารถเก็บได้จ้ะ นี่มันจะเป็นผักแบบนี้เนาะจ้ะเนาะนี่เต็มไปหมดเลย มื้อนี้อากาศ ร้อนเข้ามาอยู่จ้ะดีอยู่ สบายอยู่ เนี่ยอยากได้ติดแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยอยากได้ติดแบบนี้ นี่
แล้วใบตรงนั้นมันกินได้เหรอ
เนี่ย
ใบมันเออ
มันแก่เอาออกแล้วเนาะกินแต่ยอดอ่อนๆมัน
เออ เออ
เราเลือกกินแบบแต่งามๆนะจ๊ะแต่เราไม่ได้ปลูกเอง
อืม
<laughs> นี่อุ้ยดูแถวนั้นสิพี่จินเหมือนจะงอกงาม แต่มันก็ไม่กี่น้อย อุ้ยเสียดายว่ะถ้าเขาไม่ไถถิ่มเด้อพี่จิน ถ้าเขาไม่ไถทิ้งนะพี่จิน
อืม
เราได้กินอีกหลายรอบนะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ ได้กินไปถึง November December เลย
นู่นน่ะดูมันเสียเป็นเอาอันนี้เขาเอาไปโชว์เลยแอม
โชว์
เอาเป็นเอาไปโชว์ไม่ได้ปลูกแบบ
โชว์หรือว่าเขาจะเอาไปทำเขาจะเอาไปทำอะไรวะ Kürbis เนี่ย
เฮ้ย อ่าให้อาหารงัวหรือเปล่า
ไม่นะ <laughs> อ่านวัวก็ไม่เคยเห็นมันก็คิดไปอยู่ครั้งแรก
เอ้าเพราะว่ามันลูกเล็กไง
พี่เห็นไหมลูกเล็กเวลาฮาโลวีนเขาจะเอาใส่ตะกร้า ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเขาจะเขาจะเอาตาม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 เลยอ่ะ เห็นไหม
อืม
เขาจะตามตาม ตามตะกร้าลูกเล็กๆนี่ไหม ลูกเล็กนิดเดียวเนี่ย
ถึงใช่ก็ไม่น่าเกลียดหรอกแอม
ใช่
อืม
เขาเอาขยะเขาเอาผ้ามาทิ้ง
อืม